ไปเอ อุปกรณ์ตัวนี้แจ่มมากเลย ไม่ต้องยกโต๊ะไป แล้วเราก็ไม่ปวดหลังด้วย มายีจะแกะของ แต่ว่ามันรับแรงกระแทกของการรับไป โอ้ <laughs> ไงไหนลวกเจียเหรอ แล้วแต่ง่ายเหรอ
เมื่อวานมันวันพระด้วยไงพี่
คมกริบนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้รับชมทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ก็มารีวิวอุปกรณ์ชิ้นใหม่นะครับ ในการทำงานนะฮะ เป็นแท่นลับมีดนะครับ ร้านไหนสนใจสั่งซื้อก็บอกได้นะครับ ก็เป็นแท่นลับมีดนะฮะ ก็ยึด หินได้อย่างดีเลยนะครับ สวัสดีท่านชายสบายดีไหม
เลยเนาะ
สนใจสั่งมาใช้นะ
ว่าใช่ ที่มัน ธนาคารปิด
ธนาคารปิด เอ้าไม่รู้บอกธนาคารปิดวันนี้
เลย ทางตะเบิงโมบัตปิดเลยเยี่ยม โอ้เซ็งเลย
ธนาคารกระบดปีไง4 กับ 5แล้วก็เสาร์อาทิตย์มันก็หยุดอีกแต่ว่าถ้าเราจะใช้บริการมันต้องไปที่ห้างอย่างเดียวไง
รวมมิตร
ทำไมรวมมิตรขนาดนั้น
ดีโม่ผลไม้เนาะ
บาทบาทบาทตบตัว เนี่ย ไปเอ ปีมาซอนเนาะ มีอัน นี่นะมันคือเกโม นี่มา แต่สลีไอ้ ปอเปรบอสตางปอเปรบอกีตา นี่แหละสาเหตุที่ผมโพสต์เงินน่ะ
ลองตัดคอมือมือ
เออ มันเลยถ้า มัดมันจองใหญ่ มีก็พื้นมัดลงเฟซได้เหรอ ไอ้สแตนเลสนี่รับทั้งหมดเลยไหม
จ้า
ยกเว้นอีโต้เนาะอีโต้รู้สึกจะก็ยัง รถว่า น้ำหวานมันรถโจลโมซอยนี่นั่นแต่เลยเนาะ เคยไม่เอง ไปเคยผ่านค่ะ ไอ้น้ำหวานอะ ไอ้ที่เป็นไอ้น้ำไอ้อะไรน้ำกระจงกระเจี๊ยบน้ำลำยงลำไยอ่ะ
ไม่
วิรถโจลตกข้างสระกนองสระไหนมัน
ครั้งหนึ่งนี่แหละ พูดไป แค่นั้นเอง รวยว่าแม่ ทำรวยแม่ราคา งานของ ต้องถึงหมื่นหนึ่งนะ 7,000 8,000
งานสบายรายได้ดีครับ ขอเชิญนะครับ <laughs> ขอเชิญมาเรียนรู้กันได้นะครับ งานสบายรายได้ดี <laughs> ไม่นักเอง <laughs> ขึ้นอยู่กับความขยันของตัว ใครขี้เกียจก็ได้น้อย ใครที่ขยันก็จะได้เยอะหน่อย
แล้วถ้ามาดูงานต้องวิ่งมายืมเงินนี่นะ
เออ นั่นแหละ สนใจนะครับ มาเรียนรู้กันได้นะครับ ไม่ห่วงวิชาครับ มีแหล่งทำงานพร้อมนะครับ แล้วแต่คุณจะ
หยุด ผมอะไรหมาของมัน
อ๋อแสดงว่าเขาอันนี้เสร็จแล้ว
เตะความที่กี่บาท
เอาอันนี้แล้ว ให้พี่ออมสินทำให้ไป ไม่รู้ไหม เธอทำอะไรของเธอ
ไป
เธอจะดูทำไม
ด้วยเนาะ ลองถามเฉย อะไรแม่ช่วงนี้ปวดไข่
งอ
ต้องเดินทางค่ะ
จะมาไหม
ไม่แล้ว ไม่ต้องเล่นเลยใส่ชุดเดิม
ไม่ได้เดี๋ยวปวดท้อง
เล่นอะไร
เอาเกงที่